ขยับต่อไปที่จังหวัดสระบุรีฮะร้านขายเครื่องดื่มเย็นตอนนี้เป็นเดือดแล้วเดือดเพราะอะไรอยู่ดีๆมีแก๊งสี่สหายสี่ยอดกุมารบุกเข้ามาทำลายบ้านพังยับเยินเสียหายหมดเลยฮะ นี่เหรอ นี่เหรอสี่ยอดกุมารเอ้าในหัวนึกอีกแบบนึงนะไอ้นี่แหละแสบสุด
เฮ้ย โอ้
สี่ยอดกุมารโดยเฉพาะไอ้ตัวที่หยุดอยู่บนโซฟาสีชมพูชมพูเนี่ยไอ้ตัวนี้หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งบอกเฮ้ยพวกมึงขึ้นมาดิ พี่พี่ลุยก่อนเลยแล้วมันกัดแล้วมันกัดโซฟาที่นี่ที่ไหนเนี่ยที่นี่คือร้านขายเครื่องดื่มกาแฟเย็นชาเย็นขายเนี่ยแล้วลูกค้าเขาจะนั่งตรงสีฟ้ากับสีขาวเนี่ยสีชมพูกับสีขาวเขานั่งตรงเนี้ยแต่ว่าตอนเช้าตื่นมาอ้าวเฮ้ยทำไมมันโลนเป็นพุนขนาดนี้มันไปผ่านสงครามที่ไหนมามาเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหไอ้นี่มันแก๊งสี่ยอดกุมาร
อืม
เป็นขาใหญ่ในพื้นที่แล้วมันกัดขนาดไหนกัดขนาดเห็นสปริงเห็นสปริงข้างในเพราะคุณ
แสบมาก โอ้โหดูมันปากมากอ่ะ
มัน ผมเขี้ยวมันมันเขี้ยวอ่ะ
มันเออ
ขนาดนี้จริงๆฮะเหตุการณ์นี้ร้านขายเครื่องดื่มอยู่หน้าโรงเรียนสองคอนวิทยาคมที่แก่งคอยสระบุรีถามว่าอย่างนี้ใครคือเจ้าของช่วยแสดงออกทีถ้าไม่มีหรือหน่วยงานไหนก็ช่วยมาจับทีและถ้าไม่มีผมก็จะมีวิธีจัดการของผมแล้วนะนี่ไม่ได้ขู่แต่กูลำบากอะ่ะ ก็ไม่จะรู้จะทำยังไงอะเหตุการณ์แบบนี้ถ้าไม่มีเจ้าของผมจะต้องจัดการเองแล้วพี่เจ้าของร้านเลยต้องโพสต์ออกมาแบบนี้สี่ตัวที่ว่านี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะฮะแต่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่หมาจรจอมแสบจริงๆและจริงๆอ่ะเขามีกฎหมายนะว่าถ้าหากเป็นหมาไม่มีปลอกคอเป็นหมาจรท้องถิ่นท้องที่สามารถจับเอาไปกักขังได้
อืม ต้องรับผิดชอบ อ๋อ
นะฮะส่วนสี่ตัวนี้ตกลงแล้วมีเจ้าของหรือเปล่าแต่ดูแล้วสรีระร่างกายโอ้นี่ขาใหญ่หมาจรแน่นอนไม่น่าจะมีเจ้าของ
เออ
นะครับแล้วนี่เห็นข่าวนี้ยังว่าไปลุกลามบ้านคนอื่นเขา
เออ
มีความผิดตามกฎหมายสีเงินเขาโดนไปแล้ว ไอ้สี่ยอดกุมารจะโดนตามด้วยหรือเปล่า
โอ้โห
นะฮะเหตุการณ์นี้จังหวัดสระบุรีสี่ยอดกุมารจอมแสบ
อันนี้หลักฐานชัดเขาจะฟ้องเราทีหลังไม่ได้
ไม่ได้แล้วนี้ตามตามกระบวนการ
อันนี้คือผู้ก่อเหตุที่ถูกต้องเลยคุณผู้ชม
ฮะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ